สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รีวิวรถยนต์มือสองนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับเทวฤทธิ์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปรับชมรถกระบะ 4 ประตูอีก 1 คันนะครับเป็น Toyota Revo นะครับตัว 2.4e ปี 2015 นะครับคันนี้ราคาพิเศษนะครับ 448,000 นะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปรีวิวนะครับรบกวนท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรีวิวรถยนต์คันต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับรถคันนี้จะมีความสวยงามยังไงกันบ้างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคิวของ Toyota Revo นะครับ 2.4e ปี 2015 นะครับคันนี้ราคาขายเพียง 448,000 นะครับ เป็นรถราคาพิเศษนะครับเป็นรุ่น E นะครับ คันนี้ขอบอกได้เลยนะครับว่าเจ้าของเดิมนั้นตกแต่งมาพอสมควรนะครับไฟหน้าเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ Daytime Running Light นะครับแล้วก็ล้อแม็กนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับยางใหม่ด้วยนะครับขอบ 18 นะครับ การันตีรถสวยไม่มีอุบัติเหตุเหมือนเดิมนะครับราคาถูกพิเศษนะครับ 448,000 นะครับ ส่งงวด 8,000 นะครับคันนี้ ออกได้ทุกอาชีพนะครับซื้อได้ทุกจังหวัดนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับผม ไม่เคยเคาะพ่นสีนะครับ ผมพาดูแบบนี้ทุกคันนะฮะ หัวน็อตเดิมนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับดูด้านข้างด้วย นะครับ น็อตเดิมนะครับไม่ขันไม่ขยับนะครับ ทุกจุดนะครับ สวยๆเลยนะครับประตูนะครับสังเกตเม็ดอาร์คนะครับมีครบเลยนะครับ ทุกจุดเลย ซีลนะครับ ประตูนะฮะ น็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ เห็นแบบนี้สบายใจได้เลยนะครับรถสวยแน่นอนนะครับ ประตูนะครับหลัง เม็ดอาร์คเดิมนะครับ ไม่เคาะไม่พ่นนะครับ ไม่มีรอยโป๊ะนะครับ การันตีสวยเดิมนะครับ ชนคว่ำน้ำท่วมนะครับ กอไม้นะครับทางร้านยินดีรับซื้อคืนนะครับมีค่าเสียเวลาให้ 100,000 นะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับกระบะ นะครับ ใครที่หา4ประตูนะครับราคาถูกนะครับ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ รถสวยการันตีไม่ชนไม่คว่ำนะครับ ดูได้เลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับฝาท้ายนะครับ ซีลฝาท้ายนะครับเดิมเช่นเดียวกัน นะครับ นี่นะฮะ เม็ดอาร์คเดิมนะครับไม่เคาะไม่พ่นนะครับ มี เก็บรอยบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับเก็บสีเก็บรอยบ้างนะครับบางจุดเท่านั้นนะครับ สวยๆนะครับคันนี้ พร้อมใช้งานนะครับ จัดส่งเรียบร้อยนะครับ ดูภายในนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับผม ทั้ง4บานนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ปรับมองข้างก็เป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ เบาะผ้านะครับสีดำนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับไม่เคยถูกใช้งานนะครับทั้งด้านซ้ายแล้วก็ ด้านขวานะครับอุปกรณ์เครื่องเล่นทุกอย่างใช้งานได้ปกติ นะครับ แอร์เย็นนะครับ ใช้ได้นะครับขออนุญาตปิดไว้นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับผม5 สปีดนะครับ มีปุ่ม Eco Mode และ Power Mode ด้วยนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนั้นพร้อมใช้งานนะครับ พวงมาลัยนะครับ Multi Function นะครับบลูทูธได้นะครับเร่งเสียงลดเสียงได้นะครับ ถุงลมไม่เคยถูกใช้งานนะครับ มาดูเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์นะครับ 186,014 กิโลนะครับ ไมล์แท้นะครับการันตี นะครับ หลังคานะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับดูเบาะหลังกันครับ เบาะหลังก็พร้อมใช้นะครับไม่มีขาดเลยนะฮะ มี คราบนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจัดการ ซักทำความสะอาดให้นะครับ มาดูซีลประตูนะครับแล้วก็เม็ดอาร์ค ด้านขวาบ้างนะครับ เดิมเช่นเดียวกันครับ เห็นแบบนี้สบายใจได้เลยนะครับ ท่านสามารถดูได้ทุกคันนะครับ รถเดิมๆนะครับจะต้องเป็น เม็ดอาร์คจะต้องเป็นลักษณะนี้นะครับเหล็กบางนะครับไม่มีโป๊ไม่มีเคาะนะครับไม่มี การพ่นสีในจุดนี้นะครับ หัวน็อตทุกจุดนะครับจะต้องเดิมไม่ขันไม่ขยับ นะครับ ดูด้านบนแล้วก็ดูด้านข้างด้วยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ ไม่เคาะไม่พ่นเหล็กบางนะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ซื้อได้ทุกจังหวัดนะครับ มีบริการทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ ถ้าท่านมีเครดิตนะครับ เคยผ่อนนะครับ สินค้าผ่อนรถยนต์ ผ่อนมอเตอร์ไซค์ หรือเป็นเงินกู้ธนาคารนะครับ ประวัติผ่อนดีนะครับ ประวัติผ่อนดีผ่อนตรงนะครับ ท่านจะได้เปรียบลูกค้ารายอื่นๆนะครับ ที่ไม่เคยผ่อนอะไรมาก่อนนะครับ คือพูดง่ายๆว่าออกง่ายกว่านะครับ ลูกค้าที่ยังไม่มีเครดิตนะครับ อันนี้เดิมสวยนะครับ ไฟ daytime นะครับ ติดนะครับ ไฟหน้าติดครบนะครับ เครื่องยนต์กันครับ เหมือนทุกคลิปนะครับ ผมจะพาดูทุกคลิปนะครับ น็อตนะครับผมฝากระโปรงนะครับ ไม่ขันไม่ขยับแล้วก็สังเกตที่ซีลนะครับผม ซีลฝากระโปรงนะครับ จะต้อง เดิมนะครับ แบบนี้ นะครับ ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ซีลฝากระโปรงนะครับรูต่างๆบางเดิมนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์คนี่สำคัญนะครับ ครบเลยนะฮะ พวกซีลนี่คือเดิมนะครับ รูต่างๆบางเดิมนะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ คันนี้มีเบรก ABS มานะครับผม คันหน้าเดิมนะครับ รูต่างๆบางเดิมนะครับ ทุกจุดเลยนะครับคันหน้านะครับ อะไหล่ทุกจุดนะครับมาร์ค QC โรงงานอยู่ครบนะครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับ แห้งๆนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ แผ่นเพจนะครับ เพจเดิมโรงงานนะครับ หมุดเดิมนะครับ คันนี้รับประกัน นะครับ มากๆนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจรถคันนี้นะครับ โทรหาผมได้เลยนะครับ เทวลิตนะครับ 0819772934 นะครับ กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรีวิวรถยนต์คันต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเทวลิตนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ